ผืนป่าแก่งกระจานเป็นแหล่งรวมผีเสื้อกว่า สามร้อย ชนิด พบได้ทั่วไปตามชายป่าและริมหุบห้วยชุ่มชื้น โดยเส้นทางดูผีเสื้อที่น่าสนใจและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ได้แก่ แคมป์บ้านกลางกิโลเมตรที่ สิบห้า ไปถึงหุบห้วยกิโลเมตรที่ สิบแปด เส้นทางเลียบลำห้วยป่าละอู และเส้นทางรถยนต์ขึ้นสู่เขาพะเนินทุ่ง กิจกรรมดูผีเสื้อแก่งกระจานเริ่มตั้งแต่กลางเดือนเมษายนถึงมิถุนายนของทุกปีโดยนักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับความสวยงามของผีเสื้อได้ที่ลำธารเมื่อน้ำแห้งและบริเวณดินโป่ง ซึ่งจากความสวยงามของผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์ ถือได้ว่าป่าแก่งกระจานเป็นผืนป่าบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่มีคุณค่าต่อประเทศไทยอย่างยิ่ง